ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนการสร้าง Link จาก Google Drive มาทำเป็น QR Code ไว้ใช้กันนะครับ ขั้นตอนแรกเลยเราก็ไปอัปโหลดไฟล์งานของเราที่ต้องการทำเป็น QR Code นะครับ มาใส่ใน Google Drive ก่อน ของผมก็จะเป็นไฟล์ของ Photoshop นะครับ เป็นไฟล์ปกคลิปนี้เลย ก็อัปโหลดลงไป หลังจากที่เราอัปโหลดไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการคลิกขวานะครับ แล้วก็รับ Link แล้วก็ทำการเปิดให้เป็นสาธารณะนะครับ ก็เปลี่ยนจากตรงที่จำกัดให้กลายเป็นทุกคนที่มี Link นะครับ แล้วก็คัดลอก Link ตรงนี้ได้เลยครับ แล้วเราก็ไปเปิดแท็บใหม่ แล้วก็พิมพ์คำว่ามี QR ครับ แล้วก็เลือกไปที่อันแรกได้เลยครับ หลังจากนั้นเราก็วาง Link ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดสร้างรหัส QR แล้วเราก็จะได้ QR Code แล้วนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลด QR Code เก็บไว้ครับ ไฟล์ก็จะถูกดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปดูในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดของเรา ก็จะเห็นเป็น QR Code นี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนชื่อนะครับ เพื่อที่เราจะได้จำได้ว่า มันเป็นงานอะไรของเรานะครับ ไม่เช่นนั้นมันก็จะปนกันจนเราอาจจะไม่รู้ว่ามันเป็นอันไหนนะครับ มันก็จะเสียเวลามาทำใหม่ หรือว่ามาหาอีก สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หลายๆ คนนะครับ สวัสดีครับ